ภาพอากาศอย่างที่เราบอกว่ายังมีการปกคลุมด้วยฝุ่น PM สองจุดห้า ต่อเนื่อง คุณภัทราพร ตั๊นงามไปสำรวจปัญหาฝุ่นที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของคนกรุงเทพนะคะ แล้วจะไปดูกันว่าแนวทางในการแก้ไขปัญหาเนี่ยจะเป็นยังไงติดตามกับคุณภัทราพรค่ะ คุณภัทราพรคะ
คุณจิรชตาคุณพรวดีคะแน่นอนว่าช่วงของเช้าวันนี้นะคะยังคงพบปริมาณฝุ่น PM สองจุดห้า นั้นปกคลุมทั่วกรุงเทพมหานครอยู่นะคะแล้วก็พื้นที่ที่เราไปสำรวจค่ะอยู่ในย่านของชุมชนแล้วก็อยู่ในย่านที่มีถนนเส้นหลักมีการสัญจรพลุกพล่านด้วยค่ะ โดยสภาพฝุ่นเช้าวันนี้นะคะที่ช่างภาพเราใช้โดรนบินสำรวจจะเห็นได้ชัดเจนถึงฝุ่นปกคลุมเมืองกรุงเทพเป็นวงกว้างเลยนะคะซึ่งสถานการณ์ที่เห็นอยู่แบบนี้ค่ะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่วันนี้จนถึงช่วงสายแบบนี้ค่ะอย่างจุดนี้อยู่ช่วงโซนลาดปลาเค้านะคะแล้วก็โซนที่เชื่อมต่อกันไม่ว่าจะเป็นเขตลาดพร้าวบางเขนจตุจักรซึ่งก็ล้วนมีค่าฝุ่นเฉลี่ยเนี่ยค่ะอยู่ในเฉดสีแดงและสีส้มต่อเนื่องกันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะแล้วก็รวมถึงวันนี้ด้วยซึ่งก็ส่งผลในเกณฑ์ที่บอกว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะจากการวัดค่าฝุ่นของกรมควบคุมมลพิษก็จะเห็นได้ชัดเจนด้วยสายตาด้วยเหมือนกันนะคะถ้าเรามองภาพแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่แบบนี้ค่ะโดยเฉพาะโซนที่มีตึกสูงและมีความเป็นเมืองชุมชนหนาแน่นหรือว่าเป็นถนนเส้นทางหลักๆนะคะไม่ว่าจะเป็นวิภาวดีพหลโยธินค่ะก็มีปริมาณรถยนต์สัญจรพลุกพล่านกันตลอดทั้งวันเลยค่ะ ขณะที่อีกจุดหนึ่งคือที่แยกเกษตรนะคะซึ่งเป็นถนนที่มีทางเชื่อมจุดตัดกันค่ะระหว่างถนนพหลโยธินเชื่อมต่อกับถนนงามวงวานและถนนเกษตรนวมินทร์หรือว่าประเสริฐมนูญกิจนะคะก็เป็นอีกจุดที่มีค่าฝุ่นเฉลี่ยรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นอยู่ที่ เก้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะซึ่งก็ถือว่ามีผลต่อสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันสอบถามกับประชาชนหลายคนนะคะก็สะท้อนค่ะว่าต้องหาวิธีป้องกันตัวเองในช่วงที่มีฝุ่นแบบนี้นะคะโดยเฉพาะการเดินทางตามสถานที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารแบบไม่ปรับอากาศค่ะหรือว่าการเดินอยู่บนทางเท้าริมถนนที่มีการสัญจรพลุกพล่านและก็อาจจะมีอาการระคายเคืองตาหรือว่าไอคันกันบ้างนะคะเมื่ออยู่ในพื้นที่สาธารณะค่ะ ซึ่งสถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า นะคะอีกจุดหนึ่งที่ตอนนี้เรามาเกาะติดกันอยู่ค่ะนั่นก็คือที่ศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานครนะคะข้อมูลล่าสุดตอนช่วงเช้าวันนี้ที่เรากำลังรายงานสดเกือบเกือบ สิบเอ็ดโมงแบบนี้ค่ะพบค่าฝุ่นของกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเฉดสีส้มทั้งกรุงเทพเลยนะคะแล้วก็มีเฉดสีแดงนะคะอยู่ในสี่พื้นที่ด้วยกันนะคะก็คือพื้นที่ทวีวัฒนาบึงกลุ่มหนองแขมแล้วก็บางขุนเทียนค่ะ สถานการณ์เบื้องต้นทางกรุงเทพมหานครโดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้นก็บอกนะคะว่าระยะสั้นเนี่ยให้ใช้มาตรการ work from home ค่ะก็มีผลกันตั้งแต่วันนี้ด้วยแล้วก็อีก สองสาม วันที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะด้านหลังของดิฉันเนี่ยค่ะจะเห็นได้ถึงของทีมศูนย์ข้อมูลนะคะคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานครเขาก็ทำงานกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อต้องรายงานสถานการณ์ให้กับคนในกรุงเทพได้รับทราบค่ะผ่านทางเพจของกรุงเทพมหานครนะคะแต่โจทย์ใหญ่เนี่ยแหละค่ะที่เขาบอกว่าเอ๊ะนอกจาก work from home แล้วหรือว่าเมื่อวานนี้เขามี Big Cleaning Big Cleaning กันไปทั้ง ห้าสิบ เขตพร้อมๆกันเนี่ยค่ะเพื่อที่จะลดแล้วก็ล้างถนนไปลดปริมาณฝุ่นตั้งแต่สองทุ่มเมื่อวานนี้เพราะว่าเมื่อวานก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ฝุ่นเยอะเหมือนกันแต่คำถามใหญ่นะคะว่ากรุงเทพมหานครนั้นทำอะไรกันไปถึงไหนอย่างไรแล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยกันนะคะกับทางโฆษกศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานครค่ะว่าที่สุดแล้วพวกแหล่งต้นกำเนิดต่างๆเนี่ยค่ะได้ดำเนินการอะไรไปถึงไหนอย่างไรแล้วบ้างคะ
ค่ะสำหรับกรุงเทพมหานครนะคะก็มีแผนการตรวจแหล่งกำเนิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะเป็นประจำทุกเดือนค่ะสำหรับแผนของวันนี้นะคะวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเราก็จะมีการตรวจสถานประกอบการโรงงานนะคะสถานที่ก่อสร้างค่ะแผ่นปูนค่ะแล้วก็มีการตรวจรถควันดำในสถานที่ต้นทางนะคะอย่างเช่นแผ่นปูนไซต์ก่อสร้างหรือว่าเราก็ลงไปตรวจควันดำเอ่อเรือในในตามตามจุดที่มีการขึ้นเรือที่เราเคยเห็นนะคะวันนี้ก็จะมีแผนออกไปตรวจเช่นกันค่ะค่ะแล้วกรุงเทพมหานครนะคะก็มีการตรวจอย่างต่อเนื่องนะคะตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะถึง เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะค่ะก็จะมีการตรวจสถานประกอบการค่ะแผ่นปูนสถานที่ก่อสร้างนะคะถมดินแล้วก็มีการตรวจควันดำค่ะในสถานที่ต้นทางควันดำรถบรรทุกนะคะรถโดยสารถ้าเกิดพบเห็นการเกินค่ามาตรฐานเราก็จะแจ้งให้ปรับปรุงค่ะในส่วนของการมีการแจ้งเตือนนะคะเราก็กทมจะมีการไลฟ์สดทุกวันผ่านเพจสำนักสิ่งแวดล้อมนะคะแจ้งเตือนประชาชนค่ะ
ค่ะ
ว่าควรจะดูแลป้องกันตัวยังไงค่ะ
อย่างแหล่งที่ตรวจพบไปพวกตามแหล่งต้นกำเนิดอย่างนี้พบความผิดบ้างไหมคะ
ก็มีพบที่ไม่ผ่านนะคะก็อาจจะมีก็ทางสำนักงานเขตค่ะก็จะมีการสั่งให้ปรับปรุงแก้ไขค่ะให้ให้ได้ผ่านตามมาตรฐานที่ของการตรวจค่ะค่ะ
ค่ะอย่างเช่นอันนี้ที่โรงงานนะคะไม่พบอยู่แปดนะคะ
ใช่ ค่ะ
หมายถึงว่าเกินมาตรฐานอยู่แปดแล้วก็มีที่ไหนคะแผ่นปูน
ค่ะไม่ผ่าน ค่ะก็มีแผ่นปูนค่ะสถานที่ก่อสร้างก็อาจจะ
กี่แห่งคะแผ่นปูน
ค่ะแผ่นปูนก็ตั้งแต่หนึ่งตุลานะคะก็เป็นสิบเจ็ดแห่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็มีการสั่งให้ปรับปรุงแก้ไขค่ะ
สถานที่ก่อสร้างอะค่ะยี่สิบเจ็ด
ค่ะสถิตสถานที่ก่อสร้างนะคะก็จะเป็นยี่สิบเจ็ดแห่งค่ะแล้วก็มันจะมีแบ่งเป็นของสำนักงานเขตดูแลแล้วก็สำนักการโยธาดูแลหนึ่งแห่งค่ะก็มีการปรับปรุงค่ะ
เห็นบอกว่าช่วงนี้แบบโอ้ท่านผู้ว่ากทมก็เพิ่งจะระดมประชุมกันไปเมื่อวานนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้ก็คือทางทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะก็ได้ให้ เอ่อ Big Cleaning ค่ะในทุกห้าสิบเขตนะคะเราก็เมื่อวานนี้สองทุ่มแล้วก็กำชับให้สถานที่ก่อสร้างนะคะก็ร่วมกันทำ Big Cleaning ด้วยก็คือทำต่อเนื่องนะคะไม่ใช่ทำแค่เมื่อวานนะคะ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าขอฝากไว้นิดนึงช่วงนี้อากาศสภาพปิดก็อากาศนิ่งนะคะก็ควรจะควบคุมการเผาในที่โล่งค่ะเขาก็ประเด็นเป็นส่วนส่วนหนึ่งในการทำให้ พี เอ็ม สองจุดห้า สูงขึ้นด้วยนอกจากว่าการจราจรที่ที่มีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะโอเคขอบพระคุณท่านโฆษกนะคะในช่วงนี้ค่ะนี่ก็เป็นสถานการณ์หนึ่งนะคะที่เรามาเกาะติดกันอยู่ค่ะสำหรับศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานครที่ตรงจุดนี้นะคะแล้วก็จะเป็นศูนย์หลักด้วยนะคะสำหรับการมอนิเตอร์ฝุ่นที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครค่ะคุณพรวดีคุณจิรชตาศูนย์แห่งนี้รวมถึง war room ฝุ่นที่กรุงเทพมหานครตั้งขึ้นเขาตั้งกันมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะคะแล้วก็เพื่อจะมอนิเตอร์ในช่วงนี้แหละค่ะมกรากุมภาแล้วก็ต้นมีนาที่ก็บอกว่าก็ยังมีฝุ่นเกิดได้อยู่บ้างนะคะนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณภัทราพรค่ะ